ครับตรงนี้เจ้าของที่จะทำเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ขุดลูกโค้งเว้าตรงกลางทุ่งนาเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามาชมช่องล่ำซำ Channel ครับวันนี้มีโอกาสมาวิ่งดินนะครับปากบ่อกับทีมงาน แมคโคร เจ้าแคท 312D ครับ มี2คันครับ195กับรถของผมครับ115 NPR เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ ไปชมกันเลยครับ แคท 312D ครับ ตักดินให้ล็อกกี้195ครับ ครับตรงนี้เจ้าของที่จะทำเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ขุดลูกโค้งเว้าตรงกลางทุ่งนาเลยนะครับ มาวิ่งกับตัวแคท 312 ครับกับล็อกกี้195ครับ เจ้า NPR 115 ผมก็มาวิ่ง เจ้าของแปลงบอกว่านะครับ ไปทำงานกรุงเทพนะครับทำงานที่กรุงเทพ ก็เลยมา ปรับที่นาครับไม่ทำนาแล้วครับ จะทำบ้านสวนมีสระว่ายน้ำนะครับ ขุดดินตรงนี้ไปถม โคก นะครับ ตรงที่รถไถจอดโน่นนะครับ อาจจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ มาวิ่งดินสองกันครับงานทอยดินปากบ่อครับ งานแรกครับนึกว่าขุดโคกหนองนา แต่วันนี้ปรับเปลี่ยนที่นามาเป็นสระว่ายน้ำครับไม่ธรรมดาครับนี่ก็คือแล้วแต่ครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับไปวิ่งดินที่ไหนหรือว่ามีอะไรแปลกๆจะถ่ายทำให้ชมนะครับตรงนี้เขาจะ เอากระเบื้องเอาปูนเทก่อ ระบบเทปูนขึ้นมานะครับเป็นโครงสร้างแล้วก็ปูกระเบื้องเป็นสระว่ายน้ำครับ ครับวันนี้มาขุด ดินนะครับสระว่ายน้ำเป็นรูปหัวใจครับ ทีแรกนึกว่าทำเป็นโคกหนองนานะครับ เจ้าของนา ทำงานกรุงเทพเลยบอกอยากมีสระว่ายน้ำส่วนตัวครับ เลยจ้างแมคโครมาขุด ทำเป็นรูปหัวใจครับ จะ เทคอนกรีตแล้วก็นะครับ ปูกระเบื้องทำสระน้ำสระว่ายน้ำนะครับส่วนตัว ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับไปวิ่งดินที่ไหนหรือว่ามีอะไรแปลกๆจะถ่ายทำให้ชมนะครับขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ